ท่านเข้าจากใต้ข้าวแรงนะครับช่วงนี้พ่อเมืองสุราษฎร์ธานีไม่อยู่ที่สุราษฎร์นะน้องยิงออมโปรแกดูยกทีมไปปักหลักตลาดท่องเที่ยวที่เยอรมันนะครับสร้างแบรนด์สุราษฎร์ธานีเชื่อมั่นว่านักท่องเที่ยวจะมาเยือนสุราษฎร์ธานีเพิ่มมากขึ้นครับ
ค่ะ
โดยนายวิจุต อินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเปิดเผยว่าห่วงระหว่างที่วันที่ 7 ถึงวันที่ 9 มีนาคมเนี่ยได้นำสมาคมส่งเสริมท่องเที่ยวเกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าทะเลสาบเฉียวล้านอุทยานแห่งชาติเขาสกรวมทั้งททท.ทั้งสำนักงานสุราษฎร์และสำนักงานเกาะสมุยรวมมาส่งเสริมการค่ายการตลาดนะครับ ITB เบอร์ลิน 2023 ณ ศูนย์การจัดการนิทรรศการกรุงเบอร์ลินที่เยอรมันซึ่งเป็นมหกรรมส่งเสริมการค่ายด้านการท่องเที่ยวที่ใหญ่ที่และก็สำคัญที่สุดของโลกนะครับโดยได้ออกบูธแสดงศักยภาพแหล่งท่องเที่ยวและมีการเจรจาเสนอค่ายโปรแกรมการท่องเที่ยวของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเลยครับน้องยิงออม
ค่ะ
ซึ่งได้รับความสนใจจากบริษัทนำเที่ยวจากยุโรปเป็นอย่างมากรวมทั้งมีกลุ่มนักท่องเที่ยวจากตลาดใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเช็กโปแลนด์โรมาเนียอังการีและก็ยังมีศักยภาพสูงที่ให้ความสนใจจะมาเที่ยวบ้านเราด้วยครับ
นั่นแหละค่ะท่านผู้ว่ายังบอกเลยค่ะว่างานครั้งนี้เนี่ยถือว่าสามารถที่จะปักธงสร้างการรับรู้แล้วก็ภาพลักษณ์แหล่งท่องเที่ยวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวระดับโลกแล้วก็ตอกย้ำความพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้กลับมาเยี่ยมเยือนกันอีกครั้งอย่างเต็มรูปแบบค่ะหลังจากที่ว่าเราต้องหยุดหายกันไปในช่วงโควิด
ครับ
-19 รวม3ปีคาดว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แหละค่ะเราจะมีโอกาสต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แล้วก็เชื่อมั่นว่าแนวโน้มการท่องเที่ยวปี 2566 ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเราเติบโตอย่างแน่นอนค่ะ
ครับ
ทีนี้จากตัวเลขการเติบโตของนักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยค่ะก็พบว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมามีผู้ที่มาเยี่ยมเยือนจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราว่า 545,000 คนมีรายได้หมุนเวียนว่า 10,600 ล้านบาทค่ะอันนี้เพิ่มขึ้นเกือบ 170% เช่นเดียวกันกับเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะมีผู้มาเยี่ยมราว 481,000 คนค่ะแล้วก็มีรายได้หมุนเวียนอีกว่า 9,500 ล้านบาทโอ้อันนี้เพิ่มขึ้นว่า 204% ค่ะทำให้ยอดรวม2เดือนที่ผ่านมานี่แหละค่ะมีชาวต่างชาติเข้ามาแล้วว่า 775,000 คนค่ะ
นะครับแน่นอนเลยครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรานะเกิดรายได้กว่า 20,200 ล้านบาทส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายอาหารที่พักของที่ระลึกบันเทิงท่องเที่ยวและค่าเดินทางนะครับกระส่งผลให้เกิดเงินหมุนเวียนกระจายทุกระบบนะครับนะแต่ก็ถึงมือพี่น้องประชาชนด้วยวันก่อนเนี่ยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ชื่นชมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่การท่องเที่ยวเติบโตนี่เขาบอก
ค่ะ อืม
600% นะ
ค่ะ
ครับหลังจากเราพักเรื่องโควิดมา สิ่งดีๆกลับมานะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวกลับมารายได้เข้าสู่ประเทศตอนนี้รายได้หลักของประเทศไทยหลักๆเลยก็จากการท่องเที่ยวแล้วครับน้องยิงอ
อืม ตอนนี้ฟื้นตัวเป็นอย่างดีเลยจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเราค่ะ
ครับ กับผู้ว่าก็เดินทางไปโปรโมทด้วยตัวนี้ที่เยอรมันนะครับนะไม่รู้แกจะหิ้วขาหมูมาฝากเราไหมนะ
ไม่ใช่เหรอ
ขาหมูเยอรมัน